วันนี้ติดวันหยุดยาวครับคนมาเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ คร่าวๆก่อน นะครับว่าเป็นยังไง ครับก็จะมีเรือนแพ สำหรับนั่งกินอาหารเต็มไปหมดเลยสามารถลงไปเล่นน้ำได้ ส่วนตอนนี้คนมาเยอะมากเพราะเรามาช่วงวันหยุด กำลังหาดูครับว่าจะมีร้านว่างไหม นะครับตอนนี้พี่ชายผมก็เดินไปดูอยู่ เราก็ไปดูกัน เป็นยังไง คนเยอะมากจริงๆครับ นี่ก็เป็นครับ โซนแต่ละที่ ก็จะมีแพอยู่ข้างล่างเหมือนกันบางทีก็มีสระเด็กให้ลงไปเล่นข้างล่างได้ด้วย จะมีที่นั่งไหมรอลุ้นกันนะครับ ส่วนใครที่อยู่โซนนี้ถ้าจะมาดูลองมาดูกันได้ครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรง ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น แพนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโซนที่ แต่ละแพทำอาหารกันแล้วก็แล้วก็สั่งลงไปกินข้างล่าง มันมีของขายเยอะมาก อ่าอันนี้เป็นทางเดินลงไปข้างล่างนะครับ ที่ลงไปแพ ชื่อแพที่เรามาวันนี้ก็คือแพผาสุกนะครับแพผาสุก
พี่พูดอยู่ตอนที่เธอกำลังเก็บเก็บเก็บไอ้นั่นแหละเธอก็บ่นอะไรวะ นู่นนั่นนี่พี่ก็บอกเออเดี๋ยวเอาไปกินที่แพได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆแพครับที่
มัวแต่ มัวแต่อะไรนะ
ในแพก็จะมี
มัวแต่เก็บมัวแต่
ในแพก็จะมีสาเด็กให้ลงเล่นด้วยครับอย่างนี้ สามารถลงมาเล่นได้ อันนี้ก็เป็นเด็กน้อยเราคนหนึ่ง ห้าก็จะมีสไลเดอร์นะครับนี่ เมื่อวานก็อยู่ที่บ้านก็ได้ฟังทั้งวัน
เธอคือจะฟังทั้งคืน ทิชชู่มา อันนี้ยังไม่ใช่ส้มตำสุรินทร์นะ กะลา
เพลงอะไร ขอมาดิ ไม่รู้ว่าใครจะฟังอะไรเนาะ
หนองตาเฮงเป็น หนองน้ำนะครับ หนองน้ำหรืออ่างเก็บน้ำที่หนึ่งนะครับ ที่มีเรือนแพ ให้เรามาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวได้นะครับ มีอาหารบริการ มีเครื่องเล่นบริการ สามารถที่จะมานั่งรีแลกซ์ อารมณ์เย็นๆนะครับ ที่ทำให้เราสามารถพักผ่อนกับครอบครัวของเราได้ และที่สำคัญนะครับ อยู่ไม่ไกลจากเมืองตัวตัวเมืองสุรินทร์เท่าไหร่นะครับ สามารถที่จะขับรถมาแป๊บเดียวก็มาจะมาถึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ในส่วนของเรือคายักให้เล่นด้วย ครับ ใครที่ผ่านมานะจังหวัดสุรินทร์หรือว่าอยู่จังหวัดสุรินทร์เองเนี่ย ถ้าเกิดมีโอกาสก็แวะมาได้ครับ ที่หนองตาเฮง ส่วนทริปหน้าเราจะไปไหนกันนะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ มิสเตอร์การ์ตูน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ